สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ 20 นะครับผม วันนี้ก็อากาศดีเช้าๆครับผม วันนี้มาอัปเดตคิวครับ คิวงานสาขาฉะเชิงเทราครับ ก็ คิวเช้าเต็มแล้วนะครับผม เหลือคิวบ่ายครับ คิวเช้าเต็มแล้วเหลือคิวบ่ายนะครับผมสำหรับสาขาฉะเชิงเทรานะครับ สาขา นี้ไม่มีจองคิวนะครับ มาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวนะครับผม พี่ๆท่านใดสะดวก เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นนะครับผม โปรโมชั่น 2,390 บาทนะครับสำหรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะ ไม่ต้องจองคิวนะครับ มาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวนะครับ ราคานี้จบทุกขั้นตอนนะครับ รวมล้างช่วงล่างทั้งหมดแบบนี้นะครับ รวมล้างช่วงล่างทั้งหมดแบบนี้ ถอดล้อให้แบบนี้นะครับ ถอดล้อแบบนี้ล้างแบบนี้ ฉีดน้ำยากัด อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนการฉีดน้ำยา กัดสนิมครับผม สวัสดีครับพี่หน่อย <laughs> โคราชเป็นไงครับ อากาศดีไหมฮะวันนี้โคราชอากาศดีไหมครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้อัปเดตครับ วันหนึ่งผมจะรับได้8คันถึง10คันนะครับผม ก็คันนี้ เป่าแห้งไปแล้วครับ เหลือขั้นตอน ลงมาเตรียมพ่นนะครับอยู่ในขั้นตอนการเตรียมพ่นอันนี้ก็ เนี่ยฮะรถใหม่ๆนะครับ สนิมก็ขึ้นได้นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะรถใหม่ๆมันก็ขึ้นได้นะครับ อย่าไว้ใจสนิมนะครับผม เพราะ จุดเล็กๆเนี่ยมันทำให้รถผุได้ทั้งคันนะฮะ อันนี้ก็รอคิวครับ <laughs> พี่มาแต่6 โมงเช้าเลย <laughs> พี่มา ป่ามาแต่กี่โมงครับเนี่ย ออกมาตี 5เลย <laughs> ป๋าวิ่งคนงานเนาะ อ๋อวิ่งนักเรียนครับผม เนี่ยฮะ ก็ รอคิว3คันครับ คิวเช้าเต็มแล้วครับ คิวเช้า5คันนะครับ คิวบ่ายอาจได้อีก5นะครับ แต่ต้องดูที่ช้าเพราะว่าหนึ่งถ้าเจอรถที่ของแต่งเยอะๆนะครับ ของแต่งเยอะๆผมต้องคลุมผ้า หุ้มของแต่งนะครับ มันก็เลยจะเสียเวลานะครับ มันก็จะเสียเวลานะตรงนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดมาสภาพรถ standard หรือปกติอย่างเงี้ยฮะ เราก็ อาจจะใช้เวลาไม่ถึง3ชั่วโมงนะฮะ มันก็ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง โดยไปเสร็จ2ชั่วโมงอาจจะ เสร็จครับ ถ้าเกิดสำหรับรถ standard นะครับ อย่างเงี้ย อย่างรถเก๋ง standard เงี้ยฮะ ก็ไม่เกิน2ชั่วโมงครับ ที่ดูน้ำยานะครับ น้ำยาของผมนะครับ มันจะเป็นสูตรเฉพาะของผมเองนะฮะ เราจะมีใช้ทั้งหมด 17 สาขาเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นน้ำยากัดคราบสกปรกคราบสนิมนะครับพี่ นี่ฮะคราบน้ำมันพวกเนี้ย นะฮะเนี่ยมันจะหลุดออกมาเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปขัดอะไรเลยนะครับ น้ำยาจะกัดแล้วเราก็ล้างออกได้เลยนะครับเนี่ย ล้างช่วงล่างแบบนี้ฉีดน้ำยาแบบนี้ 2,390 บาทสำหรับโปรโมชั่นสาขาฉะเชิงเทราเท่านั้นนะครับ อ่าฮะ มาก่อนพ่นก่อนมาหลังตามคิวไม่มีจองคิวนะครับผม รับได้วันละ 8-10 คันนะครับ คิว สำหรับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยผมไปแล้วจะได้พ่นไหมเอางี้ฮะก่อนที่พี่จะออกจากบ้านนะครับหรือไม่มั่นใจว่าคิวยังว่างไหมจะได้มาไม่เสียเที่ยวสำหรับวันนั้นนะครับโทรสอบถามคิวได้อย่างเช่นวันเนี้ย ตอนเนี้ยมันมี5คันใช่ไหมครับพี่โทรเข้ามาเลย วันนี้ผมจองคิวบ่ายได้ไหมครับอย่างเงี้ย ผมลงไม่ได้ ลงคิวบ่ายไว้นะครับสำหรับไม่ใช่ว่าจองคิวข้ามวันนะสำหรับผมจองคิววันนั้นได้นะครับอ้าวเดี๋ยวพี่กำลังจะเดินทางไปนะโอเคผมลงคิวไว้แต่ถ้าเกิดพี่ยังมาไม่ถึงของพี่คิวที่6ใช่ไหมฮะของพี่คิวที่6ปุ๊บถ้ายังมาไม่ถึงผมก็ต้องขออนุญาตข้ามพี่ไปขึ้นคิวที่7อย่างเงี้ยฮะแค่นั้นไม่มีปัญหา ไม่มีล็อกเวลาแต่ผมล็อกคิวไว้ได้นะครับไม่มีแบบเฮ้ยพี่คิวที่6บ่ายโมงจะได้ขึ้นอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้ แต่ผมสามารถล็อกได้ว่าเอ้ยพี่มาพี่ได้ทำแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะมาเสียเที่ยวโทรสอบถามคุยกันได้ครับว่าเอ้ยพี่มาไกลนะจองคิวมาให้พี่ได้ไหมพี่กำลังเดินทางกลัวแบบมาถึงแล้วจะไม่ได้พ่นโอเคเงี้ยฮะจองคิวได้แต่ถ้าจะจองข้ามวันเลยพี่ผมจองวันที่17 20อย่างนั้นนะผมไม่ได้รับจองก็คือมาก่อนพ่นก่อนมาหลังตามคิวนะครับผม สำหรับคันนี้ก็พ่นมาแล้วนะฮะแต่พ่นอะไรมาไม่รู้ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ก็เดือนหน้ามีโปรเท่าไหร่พี่โปรนี้สุดๆแล้วครับ <laughs> อาจจะมีครั้งเดียวนะครับ 2,390 ครับผม อาจจะมีครั้งเดียวนะฮะ อาจจะมีครั้งเดียวมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ 2,390 เพราะเป็นโปรโมชั่นเปิดร้านนะครับราคานี้คือ ไม่มีอีกแน่นอนนะครับผมพูดได้เลยฮะ สิ้นเดือนผมจองคิวไว้ได้เลยนะครับสาขาฉะเชิงเทรา ผมจองไม่ได้นะครับพี่มาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวนะครับพี่ธนากร ไม่ต้องจองคิวนะครับผมเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าอันนี้กี่โมงฮะ อันนี้6-7 โมงอ่ะ5คิว พี่ป๋าคันเนี้ยออกมาเอาจากบ้านตั้งแต่ตี 5 <laughs> มาถึงร้านประมาณเกือบ6 โมงฮะ เนี่ยฮะอยากได้คิวแรกพี่ต้องเสียสละนะครับเพราะว่าผมไม่มีจองคิวมาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวนะครับ ฮะมันจองไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้รับจองแต่โทรสอบถามได้ว่าเอ้ยวันนี้คิวเต็มย่างคิวที่เท่าไหร่แล้วถ้ามาจะได้ทำไหมอย่างเงี้ยโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้แต่ จะจองข้ามวันจองไม่ได้ครับผม วันนี้ 5 คันคิวเช้าก็เต็มแล้วครับคิวเช้าเต็มละ เหลือคิวบ่ายนะครับถ้าพี่เข้ามาก็คือโทรมาถามผมก่อนถ้าดูไลฟ์สดแล้วจะเข้ามานะครับแนะนำโทรถามแล้วผมลง ทะเบียนรถลงชื่อแล้วเมื่อจะถึงคิวก่อน1 ชั่วโมงเดี๋ยวมีทีมงานโทรไปแจ้งนะครับค่อยมาดีกว่าจะได้ไม่ต้องมารอเสียเวลานะฮะเพราะว่าคิวเช้ารับไม่ได้ละเต็มแล้วครับ5 คัน เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการฉีดน้ำยาผมก็จะทิ้งไว้ <laughs> สวัสดีครับพี่บอยบอยอาหัว <laughs> ปังปังครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่ <laughs> วันนี้ไปทำงานไหมครับวันนี้หยุดไหมเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไหนฮะ ขาเที่ยวเลยเสาร์อาทิตย์เนี่ย <laughs> ไปทำบุญหน่อยครับวันนี้ฮะพี่อาหัวนะครับผม แอดมินอุบลดีเซลนะครับผม ฮะก็ประมาณนี้ครับอันนี้คือขั้นตอนการฉีดล้างกัดน้ำยาสนิมแล้วพี่ผมจะทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีครับเนี่ยพี่ดูพี่สังเกตดูตรงนี้ฮะเห็นไหม มันจะเป็นคราบไม่รู้ว่ามันชัดไหมมันจะเป็นแบบ เนี่ยฮะคือคราบสกปรกนะครับผมแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่ <laughs> จองคิวไม่ได้ครับพี่ ขอบพระคุณมากครับพี่ธากรแชร์ไว้เลยครับพี่ โปรเนี่ยไม่ต้องกลัวเต็มนะครับพี่มันไม่ได้จำกัด จำนวนคันเหมือนครั้งแรกเหมือนเดือนที่ผมเปิดไอ้โปรเนี่ยมันจำกัดแค่เวลา สิ้นเดือนมันยังไม่ข้ามวันมันได้แน่นอนฮะสมมุติว่าพี่จะมาวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ พี่กลัวไม่ทันเรียนเชิญ6 โมงเช้าถึงหน้าร้านน่ะ ผมเอาคอรับประกันพี่ได้พ่นแน่ๆวันนั้นนะฮะ รับรองได้พ่นแน่ๆครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ แป๊ก ล้างแค่นี้เลยใครล้าง อ๋อ โอเค เนี่ยฮะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะหนึ่งเราจะขึ้นลิฟต์ถอดล้อนะครับถอดล้อเสร็จปุ๊บเนี่ยถอดทุกล้อครับ แล้วเราก็วางเป็นจุดนะครับล้อไม่ต้องกลัวสลับนะครับผมไม่สลับ ไม่ต้องกลัวสูญหายนะครับสองเราก็ ฉีดล้างรอบแรกก่อนนะฮะล้างรอบแรกเพื่อล้างฝุ่นล้างดินล้างคราบสกปรกด้วยครับด้วยแรงดันสูงนะฮะ3ฉีดน้ำยากัดสนิมน้ำยากัดคราบสกปรกแล้วทิ้งไว้ 10-15 นาที4ผมก็ ล้างอีกรอบนึงล้างน้ำยาออกนะฮะ5เป่าแห้งคุมของแต่ง คุมรถ คุมโช้ค คุมของซิ่งต่างๆนะครับ6ก็ ทำการพ่น7เก็บรายละเอียด8ใส่ล้อ9ตรวจเช็คงานส่งมอบงานครับ9ขั้นตอน 2,790 บาททุกสาขานะครับตอนนี้ผมเปิดให้บริการแล้ว17สาขานะครับผม แต่ละสาขาจะโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะฮะ ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับพี่พอดี มีบางท่านเห็นโปรสาขานี้ แล้วเข้าไปพ่นอีกสาขาหนึ่ง ทำไมราคาเป็น 2,790 ครับแต่ผมดู 2,390 อันเนี้ยมันบางทีเราดูผิดสาขามันก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เราต้องเข้าสาขานั้นนะครับบางที มันลดไม่ได้ฮะมันแต่ละสาขาเราจัดโปรไม่เหมือนกันเพราะว่าในช่วงเวลาเราก็จัดไม่เหมือนกันนะฮะบางทีฉะเชิงเทราจัดเดือนนี้เดือนหน้า สมุทรสาครจัดอย่างเงี้ยฮะมันก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะครับผมแต่ แล้วที่สุดแล้วดูติดตามหน้าเพจได้เลยนะฮะ แถวกรุงเทพมีนะครับผมพี่สุชาติแถวกรุงเทพกรุงเทพผมจะมีอยู่ปทุมกับบางบอนนะครับ ฮะพี่ใกล้ที่ไหน ปทุมกับบางบอนนะครับปทุมสี่แยกปทุมบางบอนอยู่แถวบางขุนเทียนนะฮะ เข้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฉีดประมาณนี้ฮะฉีดล้างกัดคราบสกปรกไว้เนี่ยฮะ คราบมันก็จะหลุด น้ำยาตัวนี้ฮะมันสามารถกัดสีสนิมที่มันหมดคุณภาพได้นะครับผม สีสนิมที่เขาพ่นมาแล้วแล้วแบบว่า สีสนิมที่พ่นมาแล้วแล้วแบบว่ามันหมดคุณภาพมันจะหลุดร่อนอย่างเงี้ยฮะน้ำยาตัวเนี้ยจะสลายคราบมันออกนะครับจะกัดมันออกนะครับ สวัสดีพี่ที่อยู่ด้วยกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับพี่ ถามได้เลยนะฮะเข้ามาดูอยากถามอะไรสงสัยอะไรถามผมได้เลยนะครับมี คำตอบทุกๆคำถามนะฮะ โซนระยองมีสาขาระยองครับผมพี่ช่างติ๊กสายบันเทิงนะครับ ผมมีอยู่สาขาระยองอยู่ตรงสี่แยกบ้านดอนนะฮะมุ่งหน้าเข้าเซ็นทรัลนะครับผม พอเราเลยสี่แยกบ้านดอนมาใช่ไหมครับ ชิดซ้ายเลยครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือมีป้ายพ่นกันสนิมเลยนะครับอยู่ตรงข้ามปั๊มแก๊สเนี่ยแหละฮะ ฮะอยู่ตรงข้ามปั๊มแก๊สนะครับ สาขาระยองนะครับ บางบอนอยู่บางขุนเทียนครับพี่บอลอ๋อพี่อยู่บางแคเข้าบางบอนก็ได้ครับผม เข้าบางบอนได้เลยนะครับ เข้าบางบอนได้เลยครับผมพี่บางบอนก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับลองติดตามหน้าเพจดูนะครับ พิมพ์ว่าอู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขาบางบอนได้เลยนะฮะ เนี่ยครับผมก็จะล้างเยอะ ข้างหลังก่อน อันนี้ฮะ มาอันนี้ผมก็ล้างด้วยแรงดัน ไม่ต้องกลัวนะครับคราบสกปรกคราบเล็กๆน้อยๆออกหมดนะครับผม สวัสดีครับ เนี่ยฮะ สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยผมก็จะล้างให้ทุกซอกแล้วดูค่าสกปรกเนี่ยฮะ ที่ผมบอกว่า แค่ฉีดน้ำมันก็ออก เนี่ยยังไม่ต้องปรับหัวอะไรให้เห็นไหมครับ เนี่ยฉีดน้ำก็ออกแล้วฮะ คันเท่าไหร่ครับพี่เกียรติชัย ปกตินะครับ 2,790 บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือ 2,390 บาทครับผมสำหรับสาขาฉะเชิงเทราเท่านั้นนะครับ สาขาอื่นต้องตามโปรโมชั่นของสาขานะครับ สวัสดีครับวันจันทร์ผมไปจัดขอบพระคุณครับพี่ ได้เลยครับ มาเลยครับ พร้อมทุกวันครับผม <laughs> ไม่ต้องจองคิวนะครับมาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็รอ3คันคิวเช้าเต็มแล้วครับได้5คันละคิวเช้า คิวบ่ายอาจจะอีก4คันนะครับ วันนี้อาจจะได้9ถึง10คันแต่ก็แล้วแต่สภาพรถนะครับผมคิวแต่ละวันจะไม่นิ่งครับ แต่ก็คือมาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวนะครับผม ประมาณนี้ครับ เมื่อวาน เนี่ยครับผมล้างแบบนี้นะฮะ ล้างให้แบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการล้างนะครับ แค่ล้างก็คุ้มแล้วฮะดูฮะ <laughs> ถอดล้อล้างฉีดให้ทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นะ โอเค ล้างแบบนี้ล้างเสร็จปุ๊บเป่าแห้งนะครับ เป่าแห้งเตรียมผิว ฮะ ก็ คันนี้เตรียมพ่นนะครับเตรียมพ่น เนี่ยสนิมมันขึ้นนะพี่รถเดิมๆถามว่าโรงงานชุบมาไหมมันชุบมาแหละครับแต่มันไม่เพียงพอสำหรับการใช้งานในประเทศไทยนะครับ บางท่านก็บอกบางท่านจะบอกโอ้ยพ่นทำไมสนิมโรงงานประกอบชุบแล้วรถคันเป็นล้านไม่ต้องไปพ่นฮะถูกต้องครับพี่รถคันละเป็นล้านไม่ต้องไปพ่นนะครับสำหรับพี่ที่ใช้งานไม่ได้หนักไม่ได้อยู่น้ำเค็มนะครับ แต่บางท่านอยู่น้ำเค็ม มันทนไม่อยู่นะครับผม สนิมมันเอาไม่อยู่นะครับ <laughs> แบบนี้ ของแต่งของเสริมอย่างนี้ผมก็พ่นให้นะครับเดี๋ยวผมจัดการเก็บให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ขึ้นเฉพาะช่วงล่างแล้วก็ตาม ตามแหนบตามคัสซีเรื่องปกติครับผม อันนี้ก็เรื่องปกติ ไม่ได้เลวร้ายอะไรครับ ทำดีมากๆเลยขอบพระคุณครับพี่ธนากรยังอยู่ด้วยกัน <laughs> โอ้โหขอบพระคุณนะครับพี่ สะดวกวันไหนเข้ามาได้เลยนะครับ สาขาฉะเชิงเทราอยู่ ดอนทรายครับพี่ไผ่อยู่ดอนทรายนะครับผมอยู่ สมมติว่าเรามาจากแยกคอมเพล็กซ์มุ่งหน้าไปพนัสใช่ไหมครับวิ่งมาประมาณ 4.8 กิโลพี่จะเจอปั๊มเอสโซอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยปั๊มเอสโซมา 200-300 เมตรผมจะอยู่ซ้ายมือตรงข้ามกับโรงงาน PU Foam นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็ปกติครับแหนบ ชุดเนี้ยสนิมมันจะขึ้นก่อนแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันขึ้นแล้วไม่พ่นไม่หยุดมันนะครับมันก็จะลามครับพี่เนี่ยมันเริ่มลามเห็นไหมครับจริงๆตรงเนี้ยมันคือมันจะขึ้นแค่นิดเดียวก่อนขึ้นตรงรอยเชื่อม มันจะขึ้นตรงรอยเชื่อมก่อนนะครับพอมันขึ้นรอยเชื่อมเสร็จปุ๊บ มันก็จะลามครับ ลามไปเรื่อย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  ลามไปเรื่อยอันเนี้ยคือสนิมมันไม่มีทางที่ขึ้นพึบทีเดียวหมดไอ้อย่างอันเนี้ยฮะ เห็นไหมครับอย่างอันเนี้ย มันก็ขึ้นก่อนนิดเดียว พอขึ้นสักพักหนึ่งมันก็ค่อยลามกินสีไปเรื่อยๆสีหลุด แล้วก็ สนิมขึ้นสนิมขึ้นผุจบครับ ซิตี้ 2,590 บาทปกตินะครับแต่ฉะเชิงเทราจัดโปรโมชั่น 2,390 ลดทุกรุ่นนะครับผม เข้ามาได้เลยนะครับที่ไม่มีจองคิวนะครับผมมาก่อนพ้นก่อนมาหลังตามคิวครับ ประมาณนี้ฮะเนี่ยดุมล้อเนี่ยขึ้นทุกคันเลยครับ เรื่องปกติไม่ต้องซีเรียสตรงแหนบก็ไม่ต้องกลัวฮะแหนบกับดุมล้อผมไม่กลัวนะฮะเพราะว่าน้อยคันที่สนิมจะกินแหนบหักแล้วก็น้อยคันที่สนิมจะกินดุม เพราะไอ้พวกเนี้ยมันมีความร้อนอย่างแหนบ มันเคลื่อนมันให้ตัวอยู่ตลอดเวลาเราใช้งานอย่างเงี้ยมันเด้ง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  มันก็มีความร้อนนะครับสีตรงเนี้ยก็อาจจะหลุดเร็วหน่อย แล้วก็สนิมขึ้นเร็วแต่ไม่ต้องกลัวครับมันไม่หักแน่นอนน้อยคันที่จะสนิมกินหักนอกจากจะบรรทุกเยอะถึงหักนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นเหล็กหล่อเป็นดัมเบรกนะครับเวลาเราใช้งานมันคือดัมเบรก ข้างในมันเป็นผ้าเบรกนะครับ มันก็จะเกิดความร้อนเกิดความร้อนสีมันก็จะร้อนนะครับ แต่สีของผมทนความร้อนได้นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมพ่นไปหยุดแน่นอนนะครับ แต่ที่น่ากลัวคือตรงนี้ครับเนี่ย อันนี้คือคัสซีถ้าเปรียบเสมือนคนเราก็คือกระดูกสันหลังเลยครับ อันนี้คือคัสซี ถ้าอันเนี้ยมันผุมันเป็นเหล็กบางๆเองนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สนิมมันเริ่มจะกินแล้วครับเนี่ยมันเริ่มจะกินจากจุดเล็กๆเนี่ยฮะ เห็นไหมครับอันนี้เป็นเหล็กบางๆนะครับเนี่ย ต้องไม่โฟกัส เนี่ยครับเนี่ยมันจะเริ่มจากจุดเล็กๆจากจุดรอยเชื่อมอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย สนิมมันจะขึ้นจากจุดรอยเชื่อมก่อนนะฮะพอมันขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็ลามนะครับลามไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ป้องกันนะครับไม่หยุดหรือไม่พ่นนะครับมันก็จะ กินไปเรื่อยๆ ผุครับผมผุแน่นอน 100% ครับ อู่อยู่แถวไหนผมอยู่ดอนทรายครับพี่ พี่เอกรู้จักแยกคอมเพล็กซ์ไหมครับถ้าเกิดแยกคอมเพล็กซ์นะครับเรามุ่งหน้า ไปทางพนัสนะครับเลยหน้าค่ายมา 4.8 กิโลที่จะเจอปั๊มเอสโซอยู่ซ้ายมือนะครับ เจอปั๊มเอสโซอยู่ซ้ายมือ พอหลุดปั๊มเอสโซมา 200 เมตรถึง 300 เมตรผมจะอยู่ซ้ายมือครับตรงข้ามกับโรงงาน PU Foam ครับผม ถ้ามาไม่ถูก 0614292352 นะครับ โทรสอบถามผมได้เลยนะครับผม ถ้าจะเข้ามาวันนี้เป็นคิวบ่ายนะครับคิวเช้าเราเต็มแล้ว5คันแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออเมร่านะครับนิสสันอเมร่าก็ประมาณนี้ครับรถเก๋ง ผมก็ล้างให้แบบนี้เลยครับล้างแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สะอาด รับประกันได้ว่าเข้าทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับผม สะอาดทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะฮะ ล้างถึง2รอบโอเคครับสิ้นเดือนจัดไปขอบพระคุณครับพี่ยินดีต้อนรับเลยครับ มาแต่เช้าได้เลยนะฮะถ้าจะมาเสาร์อาทิตย์โอ้มันเสียงดัง ตรงนี้เสียงดัง มาแต่เช้าได้เลยนะครับ ผมมีกาแฟร้อนมีห้องรับแขก มีที่นอน ต้อนรับนะครับผม <laughs> เข้ามาเช้าๆได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น Toyota TRD โอ้โหสภาพยังโอเคฮะคันนี้ไม่มี รถเก๋ง ทุกรุ่นรถกระบะทุกรุ่นนะครับราคาเดียวจบทุกขั้นตอน เนี่ยพี่ดูดิครับโอ้โหพี่ดูฮะดู ฉะเชิงเทราเป็นแหล่งน้ำเค็มนะครับถึงจะไม่ลุยนะครับดูท่อครับ ลายแล้วนะครับ ที่ดูนี่ฮะเห็นไหมฮะพี่ดู ตัวเลขจะหายแล้วนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะขัดให้เนี่ยฮะเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันจะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะครับสนิมมันจะเริ่มจากรอยที่เขาเจาะมาเนี่ยฮะ เพราะว่าสีมันชุบมาเหล็กที่มันเจอความร้อนแล้วอะฮะ มันก็จะเป็นสนิมง่ายนะฮะเมื่อเหล็กที่มันเจอความร้อนแล้วนะครับอย่างอะไรคือรอยเชื่อมรอยที่เจาะอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เหล็กแบบเรียบๆอย่างเงี้ยฮะสนิมมันจะขึ้นจุดนั้นก่อนพอขึ้นจุดนั้นแล้วมันจะลามครับลามยังไงดูฮะ เนี่ย มันก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยจุดเนี้ยเห็นไหมมันจะเริ่ม เนี่ยลอกเห็นไหมมันลอกละ เนี่ยมันลอกแล้วเนี่ย มันลอกแล้วฮะสีมันลอกมันหมดอายุการใช้งานของมันเราก็เติมสีให้เขาเข้าไปนะครับไม่มีอะไรนะครับ แค่สีเขาหมดอายุการใช้งานนะครับผม เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เนี่ย สนิมมันขึ้นจากจุดเนี่ยฮะ เหล็กตัดเนี่ยฮะว่ามันก็เป็นแป๊บแล้วก็ตัดใช่ไหมครับแล้วเขาก็ไปโรงงานก็ชุบคือโรงงานชุบมาแล้วนะครับขั้นตอนหนึ่งแต่มันไม่เพียงพอนะครับกับการใช้งานนะฮะสนิมมันก็จะเริ่มขึ้นนะครับ อย่าบอกนะฮะว่ามันไม่ขึ้นเชื่อผมเถอะฮะผมเห็นมาเยอะ ขึ้นแน่นอน 100% ครับ <laughs> โอเคสำหรับบางคนที่แบบว่ารถไม่ได้ใช้งานเยอะมันก็ไม่ขึ้นฮะอันนี้เรื่องปกติแต่สำหรับบางท่านที่ใช้เยอะมันก็ขึ้นนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะขึ้นทุกฝั่งเลยฮะ เนี่ยมันสีพวกนี้เห็นไหมครับที่มันเริ่มแบบเป็นด่างๆก็คือสีที่เขาชุบมามันเริ่มหมดคุณภาพนะครับเพราะว่าการใช้งานซุ้มล้อมันจะเป็นอะไรที่ขึ้นง่ายและขึ้นเร็วเพราะว่า รถเราไปเหยียบนะครับรถเราไปเหยียบปุ๊บน้ำก็จะเบี่ยงมาตรงเนี้ยฮะมันก็จะโดนบริเวณเนี่ยฮะ บริเวณเนี่ยเป็นจุดที่2สำหรับรถ ที่จะขึ้นสนิมเร็วที่สุดนะครับจุดแรกจะเป็นปีกนกด้านหน้านะครับปีกนกด้านหน้า จุดแรกจะเป็นปีกนกด้านหน้านะครับ ปีกนกล่าง เพราะว่า มันเจอน้ำบ่อยกว่ายังไงก็คือเจออะไรล้อหน้าจะโดนก่อนล้อหน้าโดนแล้วก็ยางก็จะเหวี่ยงมาโดนปีกนกนะครับปีกนกโช้คหน้าพวกนั้นอาจจะขึ้นเร็ว2ก็คือจุดนี้ฮะล้อหลัง เนี่ยฮะรถ1คันมีอยู่แค่ 2-3 จุดแค่นั้นนะฮะที่มันจะขึ้นเร็วนะฮะ ไม่เชื่อก้มดูเลยครับรถของพี่ๆที่อยู่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับว่า เป็นยังไงฮะ ภาพชัดเสียงชัดมากๆเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณครับพี่ปังเซเป็นไงครับผมวันนี้สาขาบึงวรกิจครับผม สาขาน้องใหม่นะครับบึงวรกิจเพิ่งเปิดไปนะครับผมพี่ๆอยู่ท่านใดอยู่แถวๆนั้นก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ <coughs> ดูครับว่า สนิมมันเริ่มจากแค่ตรงนี้ครับจุดเล็กๆเนี่ยเอา แป๊บนึงพี่ นะฮะสนิมมันเริ่มจากจุดเล็กๆแค่นี้ฮะ ตัวเช็คง่ายๆครับถ้าตรงนี้ขึ้น <coughs> ขอโทษครับถ้าตรงนี้ขึ้นนะฮะ ตรงอื่นขึ้นแน่นอนครับเพราะรถ1คันนะครับตรงเนี้ยมันขึ้นเร็วที่สุดแล้วก็ขึ้นง่ายที่สุดครับ ถ้าเกิดคันไหนที่ตรงนี้ยังไม่ขึ้น ดูได้เลยครับว่ารถที่ไว้สบายใจได้ว่า 80% ละโอเคสนิมรถกูยังไม่มาเว้ย แต่ถ้าพี่ๆท่านใดดูตรงนี้แล้วนะครับดูตรงนี้ซุ้มล้อเนี่ยนะครับ แล้วมันขึ้น 80% เหมือนกันครับว่าจุดอื่นน่ะขึ้นแล้วเหมือนกัน อ่าฮะ ถ้าอย่างนั้นเรียนเชิญได้เลยครับแก้เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับจุดเล็กๆเนี่ย มันก็จะเริ่มจากเล็กๆเนี่ยฮะทีแรกมันก็จะเห็นไหมครับมันจะเริ่มจากเล็กๆก่อนเนี่ยพอเล็กๆปุ๊บมันก็จะกิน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 เข้าเรื่อยๆเพราะตรงเนี้ย สีมันหลุด เห็นไหมครับ สีมันหลุด อันนี้คือเขาพ่นมาแล้วเห็นไหมฮะ อันนี้ body shoot นะครับ ซุ้มล้อเขาส่วนมากจะ body shoot มา มันจะเป็นเหนียวๆอย่างเงี้ย เหล็กจริงๆมันจะเป็นเรียบๆอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเรียบๆ แต่โรงงานเขาจะฉีดมาให้ครับ อันนี้คือฉีดมาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่มันก็หลุดได้หรืออาจจะฉีดมาไม่หมด อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่เนี่ยฮะจุดที่ข้อแตกต่างเห็นไหมครับ จุดที่มันมีสี มันไม่ขึ้นนะครับ สนิม แต่เนี่ยจุดที่มันหลุด เนี่ยฮะ มันจะเริ่มกินนิดๆนิดๆอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเริ่มกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป ตรงเนี้ยก็จะเริ่มผุ ฮะ เริ่มผุเนี่ยฮะ ง่ายๆ สนิมไม่มีทางที่จะขึ้นวันนี้แล้วพรุ่งนี้กินขาดไม่มีฮะ เพียงแต่ว่ามันจะขึ้นวันเนี้ยแล้วอีกนู่นนะฮะ ใช้เวลาเหมือนกัน แต่มันจะกินทีละนิดทีละนิด ฉะนั้นนะครับ ถ้าเห็นสนิมจุดเล็กๆ มาป้องกันเถอะฮะ อย่าปล่อยเลยนะครับ อย่าปล่อยให้มันลามนะครับผม คิดง่ายๆเหมือนมะเร็งแหละฮะ ถ้าตรวจเจอก็ต้องรักษานะครับผม ถ้าพี่ไม่รักษาบานปลายแน่นอนครับ คอรับประกันเลยฮะ 17 สาขาและประสบการณ์ที่ทำมาครับ ไม่มีไม่อยู่หรอกครับผม ที่สนิมนิดๆแล้วจะปล่อยให้มันหายเอง มันไม่มีทางหายเองแน่นอน 100% ครับ สนิมถ้าขึ้นแล้วไม่มีทางหายได้นะครับ สนิมต้องรักษาด้วยการพ่นหรือขัด หรือหยุดหรือเปลี่ยนอะไรก็ช่างฮะ สนิมนะครับผม เหมือนมะเร็งคิดง่ายๆ ถ้าเจอต้องรักษา ไม่มีได้หายเองเหมือนไข้หวัดแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์งานดีกว่า นะครับ ประมาณนี้วันนี้ 5 คันแล้วนะครับ รับวันละ 8-10 คัน เนี่ยฮะ คันนี้ยังเลี่ยมครับ คันนี้ยังเลี่ยมเห็นไหมครับ นี่ฮะ แต่มันก็จะขึ้นเนี่ย จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ย รอยเชื่อมเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่คันนี้ นี่ฮะ ผมเลยบอกว่า เช็คง่ายๆฮะ คือดูซุ้มล้อเลยนะครับ พี่ๆที่อยู่ณตอนนี้นะครับ ดูซุ้มล้อได้เลยฮะ ถ้าเกิดซุ้มล้อของพี่นะครับ ยังไม่มีสนิมแบบเนี้ย ไว้ใจได้ 80% จุดอื่นมันไม่ขึ้นหรอก เพราะจุด2จุดเนี่ย มันจะขึ้นเร็วที่สุด เดี๋ยวพูดแล้วมาดูอะไรปีกนกล่าง เนี่ยฮะ เนี่ยโซนเนี้ยมันจะขึ้นก่อนเลยฮะ เพราะมันเป็นอะไรที่โดน เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สองจุดเนี่ยครับ มันจะขึ้นก่อน ถ้าเกิดเช็คง่ายๆข้างหน้ามันก็ค่อนข้างจะลำบากในการดูนะครับ ดูล้อหลังง่ายๆเลยฮะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย 80% นะครับ ไม่ค่อยขึ้นหรอก สนิมอะยังอยู่ แต่ถ้าเทียบกับคันเนี่ย ผมพูดได้เลยว่า 80% เหมือนกัน ที่สนิมขึ้น เพราะสภาพเนี่ย ถ้าตรงนี้แบบนี้จุดอื่นมันก็เป็นแล้วครับ คืออย่างที่ผมบอกสนิมไม่มีทางที่จะแบบ ขึ้นได้วันสองวันขึ้นแล้วไม่ใช่ฮะมันใช้เวลานะครับกว่ามันจะกินได้ขนาดเนี้ยมันใช้เวลา ซึ่งวันนี้ยังไม่สายครับพี่ เดินไปที่รถแล้วก็ดูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันยังสภาพโอเคก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบครับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเรียนเชิญฮะอย่าปล่อยเลย เดี๋ยวมันจะไม่สวยแล้วก็จะแก้งานลำบากนะครับผม ถ้าผิวที่เสียแล้วอ่ะมันจะแก้ให้เนียนยากครับแต่ถ้าพี่พ่นป้องกันไว้ตั้งแต่รถใหม่ๆหรือยังไม่ขึ้นอ่ะ ผิวพี่จะไม่เสียนะฮะมันก็จะเนียนไปตลอดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมซื้อรถมือสองมาเป็นสนิม ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่ ธนากรเข้ามาหาผมได้เลยครับ ตอนนี้โปรโมชั่น 2,390 จบทุกขั้นตอนนะครับแก้งานขัดสนิมล้างช่วงล่างผมไม่คิดเงินเพิ่มนะครับราคาเดียวผมจบให้เลยนะครับ ถ้ามาหลังจากเดือนนี้ 2,790 นะครับผม เดือนนี้เท่านั้นนะครับ 2,390 บาทนะฮะ <laughs> วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ถ้ามีอะไรเด็ดๆเจ๋งๆหรือรถ สภาพแบบ สนิมเยอะๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตไลฟ์สดให้ดูใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ